ติ่งข่าวสวัสดีครับวันนี้จะเสนอคำว่าเจาะน้ำบาดาลยังไงนะฮะให้มันสะเทือนและเลือนลั่นและเป็นข่าวไปทั้งประเทศครับด้วยงบ 190,000 บาทฮะ
กำลังพูดถึงคลิปพิมรี่พายใช่ไหมคะเมื่อวานนี้โอ้โหแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะกับคลิปที่ชื่อว่าดินแห้งน้ำใจไม่เคยแห้ง
ครับ ครับพิมรี่พายไปเจาะน้ำบาดาลให้ชาวบ้านที่ภาคอีสานครับด้วยเงิน 190,000 บาทแต่ในสเปคเนี่ยไม่ได้บอกนะฮะว่าเจาะได้กี่นิ้วฐานเท่าไหร่หรือความลึกเท่าไหร่นะแต่เห็นว่าคนดีใจเมื่อมันมีน้ำโผล่ขึ้นมาจากดินที่มันแห้งแล้งเขาบอกว่าหมู่บ้านนี้ฮะแห้งแล้งปีหนึ่ง 7-8 เดือนแล้วก็คนไม่ค่อยอยู่สุดท้ายพิมรี่พายก็ไปช่วยขุดเจาะให้ด้วยงบที่ผมบอก
งบของพิมรี่พายเนี่ย 190,000 บาทน้ำพุ่งขึ้นมาเลยแล้วถ้าเป็นราชการล่ะคะ
ต้องไปดูของพิมรี่พายก่อนนะครับผมบอกว่ามันแตกต่างที่สเปคฮะอันนี้คนที่เป็นแฟนคลับพิมรี่พายก็ฟังด้วยความเข้าอกเข้าใจด้วยนะฮะคนที่เป็นแฟนคลับรัฐบาลก็ต้องฟังด้วยความเข้าอกเข้าใจด้วยเช่นเดียวกันคือพิมรี่พายใช้เงิน 190,000เนี่ยเขาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเขาก็ไปขุดเจาะเขาสร้างถังเก็บน้ำเขาต้องมีระบบโซลาร์เซลล์นะฮะแต่ในขณะที่ของรัฐบาลเนี่ยงบที่รัฐบาลตั้งไว้ปี 63 เรื่องขุดเจาะน้ำบาดาล500 บ่อ ประมาณ 50 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยนะครับเขาวางไว้ว่า1บ่อเนี่ยใช้งบประมาณ1ล้านนะครับและบ่อนั้นมีความลึก100 เมตรนะฮะฐานมันเนี่ย2 คูณ 2ครับมันต้องใช้เทคนิคใช้ฟิสิกส์นะฮะระบบบ่อระบบกรองสนิมใช้โซลาร์เซลล์ 3,200 วัตต์ ผนึกผนังบ่อซีเมนต์ข้างบ่อนะฮะไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะไม่งั้นคุณจะเจาะไปอีสานเนี่ยเจาะไปทีไรก็เจอแต่น้ำเค็มนะครับเผลอๆน้ำมาแค่ปีเดียวแล้วน้ำก็หมดเห็นไหมฮะมันจะไม่เจอน้ำยั่งยืนเพราะนั้นเนี่ยเขาเลยเจาะลึกนะครับและที่สำคัญนะฮะถึงวันนี้เองเราก็ยังไม่รู้นะฮะว่าพิมรี่พายเนี่ยเจาะน้ำบาดาลลงไปกี่เมตรนะครับเพราะปกติเนี่ยกรมทรัพยากร น้ำบาดาลเนี่ยเขามีกฎหมายของเขาอยู่นะครับมาตรา 16 ของทรัพยากรน้ำเนี่ยนะฮะถ้าขุดเจาะเกิน 15 เมตรนะครับจะต้องแจ้งนะฮะถ้าไม่แจ้งโดนปรับ 20,000 บาทนะครับโดนคุก 2 ปีนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาขุดไปเท่าไหร่เพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวขุดกันเละเทะไปหมดเจอน้ำพุ่งนี่อย่าเพิ่งดีใจนะมันเป็นน้ำเค็มหรือขุดไปแล้วน้ำมันพุ่งมาแค่วันเดียวอีกวันหนึ่งไม่มาอย่างเงี้ยนะฮะมันขุดแล้วไม่ได้อย่างนี้จะต้องกบทิ้งด้วยนะครับเพราะถ้าไม่กบทิ้งเนี่ยมันจะมีมลภาวะมันจะมีมลพิษหล่นไปในบาดาลแล้วมันก็จะทำให้เสียระบบทั้งหมดนะฮะนี่ฮะเขาถึงต้องมีนักธรณีวิทยามีวิศวกรคอยปรึกษาตลอดเนี่ยแหละครับ
อ่ะอันนั้นเป็นเรื่องของสเปคที่เราทราบของฝั่งหนึ่งกับไม่ทราบของอีกฝั่งหนึ่งแต่เรื่องความเร็วเหรอพี่ติ่งราชการเนี่ยทำให้เร็วกว่านี้ได้ไหมเร็วแบบพิมรี่พายเนี่ย
ราชการนี้เขามีระบบระเบียบซับซ้อนอยู่นะครับถ้าหมู่บ้านไหนอยากจะขุดบ่อน้ำบาดาลก็ต้องให้อบต.หรือเทศบาลเป็นคนไปบอกกับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะฮะเขาก็จะมาขุดให้แต่ว่าอาจจะใช้เวลาเป็นปีหรือกี่เดือนผมก็ไม่ทราบแต่พิมรี่พายเนี่ยไปแล้วก็ทำได้เลยเพราะว่าพิมรี่พายเป็นเอกชนและ 190,000ที่บอกเนี่ยมันเป็นเงินส่วนตัวของเขาที่ได้มาจากการขายของอะไรของเขาเนี่ยนะมันก็เลยได้รับการพูดถึงมากมากกว่ารัฐบาลที่ใช้อีกหลายพันล้านเพื่อขุดนะครับ
เอาคนตัวเล็กๆไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลแล้วก็มีคนเปรียบเทียบกับตารางอันหนึ่งที่มีคนเขียนและโพสต์ว่างบเจาะบาดาลราชการ105ล้านบาทอันนี้คืออะไรพี่ติ่ง
อันนี้เป็นข่าวบิดเบือนฮะมันเป็นงบซื้อรถขุดเจาะ3คันคันละ35ล้านบาทเขาก็เอาไปแชร์กันเพื่อจะด่ารัฐบาลกันสนุกปากแต่จริงๆเนี่ยจะด่าเขาเนี่ยก็เอาข้อมูลจริงไปด่ากว่านี่มันเป็นข้อมูลบิดเบือนนะฮะ
แล้วเรื่องพวกนี้หลายคนบอกว่า ดีแหละภาพที่เห็นแต่บางอย่างมันมี hidden agenda เรื่องนี้มีไหม
ก็ทุกอย่างก็มี hidden agenda นั่นนะฮะรัฐบาลทำงานคุณว่าเขาไม่มี hidden agenda นะฮะเขาก็ทำงานเพื่อเอาผลงานเพื่อเลือกตั้งเขาทำงานเพื่อเอาผลงานเพื่อเป็นรัฐมนตรีกระทรวงที่ใหญ่กว่าพิมรี่พายก็เป็นแม่ค้ามันก็ชัดเจนอยู่แล้วเขาทำคลิปทำ PR ก็เพื่อจะขายของได้แล้วก็ได้รับความนิยม ก็เหมือนกันฮะมันก็ไม่ต่างกันหรอกครับ
มีคนบอกว่าพอเห็นคลิปนี้แล้วอยากจะมีพิมรี่พายสัก10คนสักแสนคนจะได้ไม่ต้องมีข้าราชการไม่ต้องมีรัฐมนตรี
โอ้ไม่ได้สิครับจะมีแต่พิมรี่พายนะฮะไปทำไฟฟ้าสว่างแล้วก็ไปขุดเจาะน้ำบาดาลหรือไปให้โซลาร์เซลล์ไม่ได้ฮะจะต้องมีตำรวจไว้ปราบปรามผู้ร้ายครับจะต้องมีทหารไว้ป้องกันความมั่นคงของประเทศครับจะต้องมีนักการเมืองไว้ออกกฎหมายครับจะต้องมีคุณครูไว้สอนครับพิมรี่พายทำไม่ได้ทั้งหมดครับสิ่งที่พิมรี่พายทำได้เล็กๆก็คือช่วยจุดประกายให้ข้าราชการที่ทำงานเช้าชาเย็นชาเนี่ยตื่นตัวนี่คือสิ่งที่พิมรี่พายทำได้ครับและไม่ใช่พิมรี่พายคนเดียวที่ทำน้องหยกโลกเราไม่ได้อ้างว้างขนาดนั้น โลกเราเคยมีพี่ตูนวิ่งช่วยโรงพยาบาลครับเคยมีพี่บินนะครับบริจาคเงินช่วยน้ำท่วมช่วยอะไรนะครับเคยมีสีโป้อานนท์นะครับที่เข้ามาช่วยสังคมแล้วมันก็ยังมีหนทางที่ต้องพิสูจน์คนอีกเยอะครับ
น้ำเพียงหยดเดียวจากความลำเค็ญเป็นเหงื่อรินหลั่งล้นจนเป็นทุ่งทอง มองดูสวยสุดตาพาฝันว่าบ้านเรานั้นคือสวรรค์บนพื้นดิน